ส้มตำน้องรีจอย
กับพริกหนึ่งพันเม็ด
น่าจะเยอะกว่าพันเม็ดนะ
แต่ว่าวันนี้ใครกินน้ำก่อนแพ้ เออ
เอาไหมล่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
มองหาเส้นมะละกอไม่เจอทุกคน นี่
โอ้โห คำยักษ์เลยเหรอ
เอาเงี้ยว อ๋อ เอาเงี้ยว เอาเงี้ยว
เอ้ยกินน้ำแล้วแพ้
แพ้ก็แพ้ก็เผ็ด
แต่น้องถือว่าชนะเพราะว่าเพราะว่าน้องกินเยอะกว่าเขาเอาอีกเหรอ
เอามา
โอ้ น้องซื่อๆน้องซื่อๆ
เอาเงี้ยตักตักไม่กระถินให้หน่อยค่ะ ใส่นี่เลย เด่งใจวายแถวบัดเนี่ยเอา มาค่ะทุกคน